วันพีชตอนที่ 145 Next Level โคตรพลังอลังการการตื่นขึ้นของผลปีศาจเทพนิกะปรากฏตัวพลังที่สุดแสนจะน่ารำคาญขำไม่หยุดแต่โหดไม่หย่อนไคโดทุ่มสุดตัวเพื่อเอาชนะลูฟี่ ส่วนทางด้านลูฟี่ก็หัวเราะไม่หยุดเพราะพลังมันตื่นแล้ว ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดของวันพีซตอนหนึ่งเลยทีเดียวผมชอบเอามากๆเป็นตอนที่ผมนั้นรู้สึกว่ามันคุ้มค่าการรอคอยเหลือเกิน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ ไปเริ่มกันเลยอ๋อลืมไปเพิ่งมาทำวันพีชเลยไม่มี intro วันพีชไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไคโดและลูฟี่ได้กลับเข้ามาประจันหน้ากันอีกครั้งในระหว่างนั้นไคโดได้พูดคุยกับลูฟี่ประหลาดใจว่าลูฟี่ทำไมยังไม่ตายแถมยังสามารถควบคุมสิ่งรอบข้างให้กลายเป็นยางยืดได้ นี่คงเป็นการตื่นของพลังพารามีเซียสินะร่างกายของลูฟี่มันดูเปลี่ยนแปลงไปการกลายร่างแบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสายโซออนไม่ใช่หรือไงส่วนทางด้านลูฟี่ก็เด้งดึงดึงฟังไคโดพูดอย่างมีความสุขสีหน้าของลูฟี่ที่แสดงออกมาถึงความสนุกและยิ้มอยู่ตลอดเวลาทำให้ไคโดนั้นรู้สึกรำคาญและโมโหไคโดเลยพุ่งเข้าไปงับลูฟี่งับร่างของลูฟี่เอาไว้ทั้งสองคนยื้อยุดฉุดกระชากกันลูฟี่ไม่ปล่อยให้ไคโดงับตัวเองกลืนร่างของตัวเองเข้าไปส่วนทางด้านไคโดก็หงุดหงิดเต็มที่แล้วพยายามงับลูฟี่และกลืนร่างของลูฟี่เข้าไปในท้องและสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นนั่นคือลูฟี่พยายามที่จะออกมาจากร่างของไคโดเด้งดึงดึงกลายเป็นยางยืดอยู่ในร่างของไคโดณช่วงเวลานี้จะรออะไรไคโดก็จุกสิสี่จักรพรรดิที่ดูน่าเกรงขามอย่างไคโดตอนนี้กลายเป็นตัวตลกไปแล้วจากฝีมือของลูฟี่ทำกันได้ลงคอลูฟี่เด้งดึงๆอยู่ในท้องของไคโดแต่ก็ออกมาไม่ได้เลยเปลี่ยนร่างของตัวเองกลายเป็นลูกโป่งบอลลูนขนาดยักษ์ปุ้งทำให้ร่างของไคโดนั้นลอยตุ๊บป่องตัวอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์การขยายร่างเป็นลูกโป่งของลูฟี่มันทำให้ไคโดนั้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเคว้งคว้างเงียบสงัดว้าเหวและเหงาใจทำกันได้ลงคอแกนะแก จูลูฟี่ส่วนทางด้านโมโมโนสุกิและยามาโตะที่รักของผมที่ขึ้นมาถึงดาดฟ้าก็ตกใจเพราะสิ่งที่เห็นอยู่ต่อหน้ามันคือภาพของอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทำไมไคโดถึงพุงป่องแบบนั้นล่ะเนี่ยหมดสิ้นแล้วภาพลักษณ์ของสี่จักรพรรดิไคโดส่วนทางด้านไคโดที่ได้เจอพลังอันสุดแสนจะบ้าพลังบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้ส่วนทางด้านไคโดก็ได้ตะโกนบอกลูฟี่ว่าตัวของเขาไม่ใช่ยางจะมากลายร่างเป็นบอลลูนในร่างกายของเขาไม่ได้ส่วนทางด้านลูฟี่ที่พยายามจะออกมาจากร่างของไคโดก็ได้เห็นแสงสว่างรำไร2จุดแต่แสงสว่าง2จุดรำไรนั้นมันเป็นแสงสว่างจากดวงตาของไคโดลูฟี่ยืดแขนออกมาจากดวงตาของไคโดทุกสิ่งที่ลูฟี่จับมันกลายเป็นยางยืดไปหมดแล้วไคโดไม่ได้รับ damage แต่อย่างใดแต่ก็น่ารำคาญแบบสุดๆแขนของลูฟี่มันยืดออกมาจากดวงตาของไคโดและจับไปที่จมูกของไคโดเด้งดึงออกมาหมดสิ้นแล้วสี่จักรพรรดิไคโด ภาพลักษณ์ อายอายเมื่อลูฟี่ออกมาจากท้องของไคโดก็หัวเราะและขำกิ้งขำใหญ่ เมื่อหัวเราะกิ๊กๆอยู่ได้สักพักหนึ่งลูฟี่ก็กลายร่างเป็นคนยักษ์อย่างยืด ตัวใหญ่ยิ่งกว่าไคโด ไคโดเนี่ยอุทานขึ้นมาเลยทันทีว่าอู้ลูฟี่ และลูฟี่ก็ใช้ท่าบาทาของตัวเองพยายามที่จะเหยียบไปที่เบ้าหน้าของไคโดอย่างเท่เลย นี่แหละพระเอกตัวจริง ส่วนทางด้านโมโมะโนสึเกะและยามาโตะที่รักของผมก็ตกใจตาแทบถลนออกมาจากเบ้าหน้า นั่นมันใครกันลักษณะแบบนี้ แต่เสียงของเขามันเหมือนกับเสียงของลูฟี่เลยนี่นะ เจ้าหมอนั่นคือลูฟี่อย่างแน่นอน ทั้งยามาโตะและโมโมะโนสึเกะได้เห็นภาพสุดเท่ของลูฟี่ที่กำลังจะเหยียบเบ้าหน้าของไคโด ภาพได้ตัดไปที่ลูฟี่กับไคโดอีกครั้งหนึ่ง ไคโดได้งับร่างของลูฟี่ ลูฟี่ร้องอย่างหมาเลยทีเดียว เมื่อกี้ยังเท่อยู่เลยตอนนี้โดนไคโดเล่นงานซะแล้ว แต่ลูฟี่ก็ไม่ยอมจับหัวของไคโดและจับหางของไคโดดึงร่างของไคโดออกมา และเปลี่ยนร่างกายของไคโดให้เป็นเชือกกระโดด และลูฟี่ก็ได้ออกกำลังกายกระโดดเชือกดึงดึงหมุนวนลงมาจากบนท้องฟ้าสู่ดิน ขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับ มาถึงตอนนี้คนพากย์เองก็ปวดหัวกับสองคนนี้แล้วต่อสู้กันยังไงเนี่ย วางกาวชิบหายอ่ะไปต่อ ส่วนทางด้านไคโดก็ยังไม่ยอมลูฟี่ ใช้ท่าการโจมตีโบโรเบตลูฟี่ได้รับแรงกระแทกจากท่าการโจมตีนี้กระเด็นพุ่งออกมาจากร่างของไคโดพุ่งตรงไปกลางอากาศ ร้องคุรนุรายด้วยความร้อนร้องอย่างหมาอีกรอบหนึ่ง ส่วนทางด้านยามาโตะก็ตกใจเพราะโดนท่าโบโรเบตเข้าไปเต็มๆลูฟี่จะรับไหวหรือไม่ หลังจากนั้นลูฟี่ก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในสภาพที่ไม่เกรียน เมื่อลูฟี่ตื่นขึ้นมาก็ตะโกนออกไปว่ายกโทษให้ไม่ได้ และหลังจากนั้นลูฟี่ก็วิ่งกลับไปหาไคโด วิ่งล้อฟรีอยู่กลางอากาศไม่นานลูฟี่ก็พุ่งตรงไปหาไคโดแม่เก่งระดับวิ่งกลางอากาศได้เลยทีเดียว เมื่อลูฟี่วิ่งกลางอากาศมาถึงไคโดก็ง้างหมัดหมัดยางยืดพร้อมจะสาวใส่ไคโดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านไคโดที่เปลี่ยนร่างกายเป็นร่างไฮบริดแล้ว ก็ตั้งท่ารอสวนกับการโจมตีของลูฟี่กลับคืนไป ไคโดรอสวนการโจมตีของลูฟี่ฟาดไปที่ลูฟี่แบบเต็มๆ หัวของลูฟี่ทะลุดาดฟ้าลงมายังพื้นดิน คอเนี่ยยืดยาวลงมาเกือบถึงพื้นดินเลยทีเดียว คนที่อยู่ด้านล่างก็ถึงกับตกใจตาถลนกระแทบทุกคน ส่วนทางด้านลูฟี่ก็ตาถลนลงมาตาเหลือกเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นคอของลูฟี่ก็ยืดกลับคืนไปหาลำตัวที่อยู่บนดาดฟ้า ลูฟี่โดนการโจมตีของไคโดแบบเต็มๆ สภาพของลูฟี่ณเวลานี้ราวกับว่าหมดสภาพในการต่อสู้ไปแล้ว ในระหว่างที่ทั้งสองคนพักจากการโจมตีกันไคโดได้พูดกับลูฟี่ เป็นการโชว์ที่น่าสนใจใช่ย่อย แต่ก็ใกล้หมดน้ำยาเต็มทีแล้วใช่หรือไม่ แกไม่มีทางที่จะโค่นฉันได้หรอกไคโดพูดด้วยความมั่นใจ ตัดภาพมาทางด้านลูฟี่ก็ได้พูดกลับคืนไปหาไคโด ว่าใครหมดน้ำยากันฮะ และหลังจากนั้นลูฟี่ก็ค่อยหมดเรี่ยวแรงหมด สภาพ ผมสีขาวกลายเป็นสีดำหน้าตายืดหย่อนเหมือนราวกับคนแก่ ไคโดได้พูดทักกลับไปว่า ใครล่ะนั่น ผมตอบให้ก่อนแล้วกันนะครับว่าก็ลูฟี่ไงล่ะจะใครอีกไคโดถึงขั้นจำลูฟี่ไม่ได้เลยทีเดียวลูฟี่ได้พูดกับไคโดต่อว่าจะว่าไปแล้วก็เกือบตายไปแล้วล่ะร่างนี้ก็กินแรงเยอะชิบหายเป็นบ้าเลยส่วนทางด้านไคโดก็พูดกับลูฟี่จงสบายใจและตายไปเถอะเดี๋ยวก็คงมีใครสักคนมาเล่าขานการต่อสู้ครั้งนี้ของแกเองงั้นล่ะส่วนทางด้านลูฟี่ก็พูดกลับคืนไปด้วยความหดหู่ไอ้แบบนั้นฉันไม่ต้องการหรอก เราตายไปแล้วเราก็กลายเป็นกระดูกแค่นั้นเอง ลูฟี่พูดไปหัวเราะไปราวกับดูดกัญชามาหลายบ้องอีกทางด้านหนึ่งยามาโตะและโมโมะโนสุเกะที่เห็นร่างจริงของลูฟี่ที่มันกลับกลายร่างกลับคืนมาเป็นดังเดิมยามาโตะก็ได้พูดว่านี่คือลูฟี่จริงๆจากผมสีขาวกลายเป็นผมสีดำเช่นเดิมแล้วส่วนทางด้านโมโมะโนสุเกะก็บอกว่าเสียงมันเริ่มจะเงียบไปภาพได้ตามมาที่การต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับไคโดอีกครั้งลูฟี่พยายามลุกขึ้นมาอีกครั้งและพูดกับไคโดจะปล่อยให้มันจบแค่นี้ไม่ได้หรอกใช่ไหมโมโมะฮามะ ลูฟี่ตั้งท่าขึ้นมาผมกลับกลายเป็นสีขาวพร้อมกับเสียงหัวใจเต้นตุบๆอย่างรุนแรงเมื่อไคโดได้ยินเสียงหัวใจของลูฟี่ก็ได้พูดออกมาด้วยความเป็นห่วงเดี๋ยวก็ถึงตายหรอกส่วนทางด้านลูฟี่ก็ตอบกลับคืนไปทันทีตายไปแล้วจะทำไมฉันไม่ได้คิดจะกลัวอะไรไอ้ของพรรค์นี้หรอกดังขึ้นมาอีกเสียงหัวใจของฉัน คำพูดของลูฟี่สีหน้าของลูฟี่ยิ้มแย้มหัวเราะตลอดเวลาสุดแสนจะน่ารำคาญกวนใจเหลือเกินลูฟี่วิ่งตรงไปหาไคโดด้วยความสุขราวกับว่าได้วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มาพร้อมกับเสียงที่ดังกึกก้องของหัวใจความไม่ระวังตัวของลูฟี่ก็เลยโดนไคโดตู้มไปหนึ่งทีตู้มแบบเต็มๆร้องยังหมาอีกแล้วก็ร้องว่าเจ็บและหลังจากนั้นก็วิ่งหนีไคโดไคโดก็วิ่งไล่ตามลูฟี่ไคโดไม่ปล่อยให้โอกาสอันดีนี้มันหลุดลอยไปไคโดวิ่งตามลูฟี่ส่วนทางด้านลูฟี่ก็ใส่เกียร์หมาสับตีนแตกวิ่งหนีไคโดแต่ก็ดูเหมือนว่าลูฟี่จะวิ่งหนีไคโดไม่พ้นไคโดวิ่งตามมาทันไคโดฟาดใส่ลูฟี่อีกรอบหนึ่งแบบเต็มๆการฟาดของไคโดนั้นฟาดร่างของลูฟี่อัดลงไปกระแทกลงกับพื้นแต่พื้นกลับกลายเป็นยางจากสถานะความสามารถของลูฟี่ทำให้ลูฟี่เด้งดึงพุ่งตรงออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นหมุนเตี้ยวๆไปที่โขดหินและลูฟี่ก็ตั้งหลักใหม่ลูฟี่ตั้งหลักอยู่ที่ก้อนหินนับ 3 2 1 และพุ่งตรงไปใส่ไคโดลูฟี่สาวหมัดใส่ไคโดแบบไม่ยั้งหมัดของลูฟี่พุ่งใส่ไคโดราวกับลูกข่างส่วนทางด้านไคโดที่เห็นลูฟี่พุ่งตรงการโจมตีมาก็ตั้งรับและก็คิดในใจไอ้เจ้าเด็กนี่มันอะไรกันพอแปลงเป็นร่างผมสีขาวสว่างแล้วมันก็มีทั้งฮาคิเกาะและฮาคิราชันหุ้มตัวของมันอยู่แถมยังส่งผลต่อสิ่งรอบข้างได้อีกไอ้ลีลาการต่อสู้ที่เป็นอิสระเสรีขนาดนี้เพิ่งเคยได้เห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละถึงแม้ว่าไคโดจะเห็นความสุดยอดของลูฟี่แต่ด้วยความสามารถของตัวเองก็ได้ประกาศกร้าวกับลูฟี่ในโลกใบนี้จะไม่มีใครโค่นฉันได้หรอกและการบวกกันระหว่างไคโดกับลูฟี่มันก็เกิดขึ้นการปะทะกันอย่างรุนแรงดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างแต่ในการบวกและปะทะกันครั้งนี้ลูฟี่เป็นฝ่ายได้เปรียบลูฟี่สามารถต่อยไปที่เบ้าหน้าของไคโดได้หมัดของลูฟี่ทำให้สถานะของร่างกายของไคโดกลายเป็นยางโดนอัดกระแทกยืดเป็นหมัดของลูฟี่ไปทางด้านหลังทำให้ไคโดล้มลงไปกองกับพื้นส่วนทางด้านลูฟี่ก็ยิ้มแบบมีความสุขและพร้อมกับพูดออกมาว่า ฮ่าฮ่าสนุกชะมัดเลยเนาะไคโด จบตอน 1045 แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้ก็แสดงว่าเพื่อนๆฟังจนจบแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบ ใครที่ฟังจนจบก็อย่าลืมบอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะ ว่าฟังจบพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้ครับ ส่วนในคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ผมพากเอามันครับ ส่วนเพื่อนๆนั้นชอบหรือเปล่าก็บอกผมด้วยเช่นเดียวกัน มันไหมก็บอกผมด้วยเช่นเดียวกันครับ ผมเนี่ยเอามันใช่ย่อยเลยนะส่วนในคลิปนี้ก็ขอร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ พากเอามัน แล้วพบกันใหม่กับวันพีชตอนที่ 1046 เอามันใช่ย่อย